แบ่งๆกันนะครับผมแบ่งกันนะครับ อ่าน้องพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่ฟอร์ดครับ สวัสดีครับ
ชคามาผจรสวรรค์ กามี อยู่ในกามภพอันจังหวัดวง จะรูเป เทพยดาดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขระตะเต อาทาน ตา ธรรมาสนกาโล สันติเก ยังมุนิวระ วะจะนังสาธโอเม สุนัน ตุ เคหะ วัตถุมหิเกตเต ภุมมาจะ สักเค กาเม จะรูเปตจิตตา สการ บทจารจารึกเทวาศาสตร์ทั้งมวลจึงชวนให้คนพิจารณา เคารพในเทวฤทธิ์แห่งพระองค์ ดำรงกายจิตวิสุทธิ์ โอมชยันตุเทว บารมีสาธุ ทังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมภควาเต วาสุเทวายารามยะมหาเทวะ ผู้ทรงมหิทธา ข้าครูบาอาจารย์บูชาทยามะ โอมบูชา อัคคีพาหู พิคเนปัญโยนมัสสิวะวายตรีสีมาตา สุริยันจันทรา ปุพังอหังคิเน ทัตตวาปัพพเช ทะมังคันเต ณบัดนี้เราได้แต่นมัสการ พุทธังสรณังคัจฉามิ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกเสถังอภิปูชยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีคเนสายะ นะมะ โอม สีคเนสายะ นะมะ โอม สีคเนสายะ
ยังสวยสับยังสวยแบบสวยสับ
ยามวาระดิถีอันเป็นมงคล เก้านาฬิกาเก้านาที กราบเรียนเชิญคุณนิพนธ์ผิวเนนผู้บริหารช่องวันสามสิบเอ็ด จุดเทียนจุดธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเป็นการเริ่มกระทำพิธีกรรม ขอทุกท่านสำรวมกายวาจา ขณะนี้ได้ฤกษ์ดีเป็นเวลามงคล เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับถึงเวลาที่เราจะจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวต่อเราเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขออนุญาตทุกท่านนะครับ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ร่วมกับบริษัทเชน สองห้าหกหนึ่ง จำกัดนะครับ พร้อมทัพนักแสดงมากมาย วันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดี เวลาดี ที่เราจะบอกกล่าวต่อเราเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อของทุกท่าน ที่ท่านเคารพและบูชา ที่สำคัญที่สุดคุณบิดามารดา ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดู นาฬิกาเก้านาทีนะครับ เมื่อถึงเวลาบวงสรวงนะครับ พราหมณ์ขออนุญาตทุกท่านเปิดทางนะครับ ในการกระทำพิธีกรรม เพื่อความสำเร็จเพื่อความสมบูรณ์ของละครเรื่อง ทองประกายแสดนะครับ